ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็เอางาน มาชมเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็แอร์อาร์มครับ เดี๋ยวก็จะแพ็คส่งให้ลูกค้า ทีนี้บุ๊บครับ นี่เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับ นี่ไม้ขี้เหล็ก ตรงนี้เป็นไม้สักครับนี่ลูกค้าขอมานะครับ ขอทำแบบนี้ก็ก็ทำให้ครับ ก็ส่งแอร์อาร์มให้ทำปกติทุกครั้งนะครับ สนใจก็ สนใจงานผมก็ ต่อมาได้นะครับนี่ครับ ตามเบอร์นี้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ ก็ผ่านนะครับไม่ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องมาว่าไม่ต้องมาโจมตีกันหรอกครับ ถ้าคุณไม่ชอบของผมก็ผมก็ไปของช่างอื่น ก็ไม่ว่าอะไรผมจะไม่ ผมก็ไม่ได้บังคับให้ คุณมาซื้อของผม มาแล้วก็มาคอมเมนต์มาเม้นต์มาว่าอะไรผมเนี่ยผมไม่ตอบโต้หรอกผมไม่เม้นตอบหรอกเสียเวลา มันแล้วแต่อยู่ที่คนชอบ เขาชอบเขาก็ซื้อเขาไม่ไม่ชอบเขาก็ไม่ซื้อ มันก็แค่นั้นนะครับ อยู่มาว่ามาอะไรกันนี่ก็เรื่องของคุณ แล้วแต่ไม่อยากไปเสียประสาทของคุณหรอก เวลามาทำงานดีกว่า นี่ก็เป็นไม้ขี้เหล็กเดี๋ยวก็ แพ็คส่งให้ลูกค้าครับ สนใจก็สนใจงานผมก็ นะครับช่องทางติดต่อครับ ยังไงก็ ฝากผลงานด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ